สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยห้องเรียนออนแอร์วิชาคณิตศาสตร์ ผมอาจารย์เก่งวิบูลย์ธัญจากภาควิชาคณิตศาสตร์และวิทยาการคอมพิวเตอร์ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อ เมทริกซ์ ตอนที่หนึ่ง เรามาเริ่มกันเลยนะครับ
เมทริกซ์นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะให้ใช้เป็นสัญลักษณ์ ใช้เป็นตัวเขียนใหญ่นะครับภาษาอังกฤษตัวเขียนใหญ่ อย่างเช่น A นะครับ B C เป็นต้นครับแล้วก็เมทริกซ์ก็จะเป็น กลุ่มของตัวเลขนะครับนะที่มาวางเรียงกันนะครับในแนวตั้งและแนวนอน นะก็เราอาจจะเขียนอย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เป็นต้นนะครับให้เจ้าตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับอย่างเช่น ในกรณีนี้นะครับก็คือมันมีอยู่สองแถวนะครับแถวบนกับแถวล่าง นะครับแถวบนก็คือ หนึ่ง สอง สาม นะครับแถวล่างก็คือ สี่ ห้า หก นะอย่างนี้เราจะเรียกว่าเป็นมีเป็นเมทริกซ์ขนาด มีจำนวนแถวเท่ากับสองทีนี้หลักนะครับก็เหมือนกับดูหลักของเวลาเราเขียนเลข หนึ่ง สอง สาม นะครับหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะครับอันนี้ก็ดูหลักที่หนึ่งแต่นี้หลักเนี่ยก็จะดูในแนวตั้งนะครับนะหลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่สาม นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราดูเมทริกซ์ตัวนี้นะครับก็คือมันก็จะเป็นขนาด นะครับสองแถวสามหลัก นะครับเอาแถวมาก่อนนะครับตัวเลขแถวขึ้นมาก่อนแล้วก็เป็นสองคูณสามนะครับก็จะเห็นว่าจะมีตัวเลขทั้งหมดหกตัวด้วยกัน นะแล้วก็สามนี่คือจำนวนหลักนะครับนะเพราะฉะนั้น แถวแรกนะครับก็คือหนึ่ง สอง สามแถวที่สองคือสี่ ห้า หก นะครับหลักแรกก็คือหนึ่ง สี่หลักที่สองคือสอง ห้าหลักที่สามคือสาม หกนั่นเอง นะครับทีนี้พอเรามีการนิยามเมทริกซ์เป็นลักษณะนี้แล้วนะครับเป็น กลุ่มของตัวเลขนะครับเราก็อยากที่จะทำ พีชคณิตนะครับบนเมทริกซ์นะครับซึ่งก็สามารถทำได้นะครับก็คือ เราสามารถที่จะนำเมทริกซ์มาบวกกันนะครับ ลบกันนะครับทีนี้เวลานำเมทริกซ์มาบวกหรือลบกันเนี่ยนะครับนะเราก็เนื่องจากสมาชิกนะครับเราจะจะเรียกหนึ่ง สอง สามตัวนี้นะครับว่าสมาชิกของเมทริกซ์หรือว่า เป็น entry นะครับเป็นตำแหน่งของเมทริกซ์นะครับนะก็ เป็นตัวเลขนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเอาเมทริกซ์สองตัวมาบวกกัน เราก็น่าจะนิยามในการเอาสมาชิก ในตำแหน่งที่ตรงกันมาบวกกันนะครับอย่างเช่นเรามีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับบวกกับหนึ่ง หนึ่ง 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 สอง สามเป็นต้นนะครับถ้าเราบวกกันเนี่ย แน่นอนถ้าเกิดเราจะบวกกันเนี่ย จำนวนขนาดของเมทริกซ์มันต้องเป็นขนาดเดียวกันนะครับอันนี้เป็นขนาดสองคูณสาม สองคูณสามเพื่อที่ว่า ตำแหน่งที่สมในกันนะครับเราก็จับมาบวกกันตำแหน่งที่มันตรงกันเราก็จับมาบวกกัน นะครับก็จะกลายเป็นหนึ่งบวกหนึ่งนะครับสองบวกหนึ่ง สามบวกหนึ่งนะครับสี่บวกหนึ่ง นะครับห้าบวกสองแล้วก็หกบวกสามนะครับนะก็จะได้เป็นการนิยามการบวกของเมทริกซ์ซึ่งก็ make sense นะครับนะซึ่งก็สมเหตุสมผลทีเดียวนะถ้าเกิดสมมุติว่า เราจะบอก การบวกเป็นนิยามให้มันรัดกุมนะครับเราจะเขียน สมาชิกนะครับอันนี้อยู่แถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่งนะเราจะเขียนว่า เอ หนึ่ง หนึ่ง นะครับอันนี้ก็เป็น บี หนึ่ง หนึ่ง นะครับมีตัวห้อยนะครับก็คือเอา เอ หนึ่ง หนึ่ง บวกกับ บี หนึ่ง หนึ่ง ก็จะเป็นสมาชิกตำแหน่งที่หนึ่ง หนึ่ง ของเมทริกซ์การบวกของ A บวก B เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น นิยามการบวกก็โอเคนะครับพวกพวกเราก็ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรกับนิยามนี้นะครับหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดนิยามการลบนะครับเราก็สามารถทำได้ในทำนองเดียวกัน นะทีนี้สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเราจะนิยามการคูณเมทริกซ์อย่างไร ทีนี้การคูณพอพูดถึงการคูณเนี่ยมันก็จะมีการคูณด้วย สองแบบนะครับก็คือเอาเมทริกซ์มาคูณกันกับเอา จำนวนจริงนะครับมาคูณกับเมทริกซ์ทีนี้เรื่องเมทริกซ์เนี่ยจริงๆแล้วมันมีความเชื่อมโยงนะครับนะกับเรื่องเวกเตอร์นะครับก็คือถ้าเกิดเราดู เวกเตอร์ที่เป็นเวกเตอร์หลัก เป็นเมทริกซ์หลักนะครับมันก็จะอาจจะมองเป็นเวกเตอร์อาจจะเป็นเลขสอง สาม สี่นะครับอันนี้เป็นเวกเตอร์ในสามมิติหรืออาจจะมองเป็นสอง สาม สี่แบบนี้ก็ได้แล้วก็ใส่คอมมา นะครับเพราะฉะนั้น เวกเตอร์เนี่ยนะครับมันมี coordinate นะพอมันมี coordinate มันก็มีตัวเลข มีตำแหน่งของตัวเลขนะครับก็สามารถมองเป็นเมทริกซ์นะเราจะมองเป็นเมทริกซ์หลักอย่างนี้ก็ได้นะครับเขียนในแนวตั้ง หรือว่าเมทริกซ์ เมทริกซ์ตามแถวก็ได้ นะเพราะฉะนั้น เวกเตอร์ก็เลยเป็นเป็น จะว่าไปแล้วก็คือเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของของ เมทริกซ์นะครับนะเป็นเวกเตอร์หลักหรือเวกเตอร์แถวแล้วเราแล้วแต่เราจะมองนะครับทีนี้ตอนเราเรียนเรื่องเวกเตอร์เนี่ยมันมีการเอา ตัวเลขนะครับอย่างเช่นเอาสามเข้าไปคูณกับเวกเตอร์หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอย่างเงี้ยนะครับก็คือเราก็เอาตัวเลขคูณเข้าไปนะครับในทุกตำแหน่ง นะครับนะซึ่ง เราก็น่าจะทำอย่างนี้กับเมทริกซ์เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเราเอาอัลฟาคูณเข้าไป นะในเมทริกซ์ก็ควรจะเข้าคูณเข้าไปในทุกตำแหน่งนะครับ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจนะครับยิ่งกว่านั้นก็คือเราจะนิยามการคูณเมทริกซ์อย่างไรนะครับก็คือ ถ้าเกิดเรามีเมทริกซ์ A นะครับคูณกับเมทริกซ์ B นะครับเราจะนิยามอย่างไร นะครับ นิยามอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องการที่จะนิยามนะครับซึ่งถ้าเกิดพวกเรายังจำกันได้นะครับหรือว่า นักเรียนบางคนอาจจะเรียนมาแล้วนะครับมันก็จะมีนิยามการคูณของเมทริกซ์อยู่ นะครับมันไม่ได้นิยามเอาตัวเลขตำแหน่งที่สมในกันนะครับมาคูณกันแต่ว่ามันมีการนิยามที่ที่ซับซ้อนกว่านั้นนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาทำให้พวกเราดูว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับเรามันมี มุมมองอย่างไรละกันนะครับมุมมองที่ เราสามารถที่จะทำได้นะครับนะในการทดเลขของเรานะครับนะ นอกจากนั้นการคูณของเมทริกซ์ก็มีบทประยุกต์นะครับหลายๆอย่างนะครับแต่ว่า สิ่งที่ผมจะให้มุมมองกับนักเรียนในวันนี้นะครับก็คือมุมมองของ เรื่องระบบสมการเชิงเส้นนะครับดูซิว่า ระบบสมการเชิงเส้นเนี่ยนะครับ ถ้าเรา พยายามแก้ระบบสมการเชิงเส้นนะครับทำอะไรบางอย่างกับระบบสมการเชิงเส้นนะครับมันสามารถนำไปสู่นิยามการคูณของเมทริกซ์ได้นะครับก่อนอื่นนะครับเรามาทบทวนนะครับว่า ระบบสมการเชิงเส้นนั้นนะครับคืออะไรนะครับระบบสมการ นะครับเชิงเส้น นะ พวกเราจะคุ้นเคยในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับก็คืออย่างเช่นถ้าผมจะแก้สมการ ax บวก by นะครับเท่ากับอาจจะเท่ากับอัลฟาหนึ่งก็ได้ นะครับแล้วก็ cx นะครับบวกกับ dy นะครับเท่ากับอัลฟาสอง ก็ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นระบบสมการนะครับ สองตัวแปรสองสมการนะครับก็คือ มี ตัวในที่นี้นะครับตัวที่เป็น ตัวแปรนะครับก็คือ ตัวแปร x กับตัวแปร y นะครับส่วนตัวเลขนะครับ ก็คือ ค่า a ค่า b ค่า c ค่า d นะครับ นะแล้วก็ตัวข้างขวามือก็จะเป็นตัวเลขนะครับเพราะฉะนั้นทางหนึ่งที่เราจะ แปลงนะครับระบบสมการเชิงเส้นนี้ <coughs> นะครับเราจะแปลงให้เป็นสมการอย่างไรนะครับระบบสมการเชิงเส้นมันมีสองสมการนะครับแต่ว่าเราจะพยายาม แปลงให้เป็นสมการเดียวนั้นจะแปลงอย่างไรนะครับซึ่งถ้าเกิดจำในเรื่องของเวกเตอร์ได้นะครับถ้าเกิดเรามีเวกเตอร์สองเวกเตอร์ x y เท่ากับเวกเตอร์ ab นะครับนะ การที่เวกเตอร์เท่ากันนะครับก็คือ coordinate ที่สมในกันต้องเท่ากัน พอ coordinate ที่สมในกันเท่ากันสมมุติไม่มีสอง coordinate ก็แสดงว่าเรามีสองสมการ ก็กลายเป็นระบบสมการออกมานะเพราะฉะนั้นมุมมองแรกที่เราสามารถมองได้นะครับก็คือเราจะมอง ระบบสมการนั้นเป็นสมการนะครับเป็นสมการที่เขียนในรูปของสมการของเวกเตอร์ได้นะครับนะถ้าเกิดเรามาดูในที่นี้เราก็จะดูตามในแนวตั้งก่อนนะครับเพราะว่ามันมีตัวแปรที่เป็นตัวร่วมอยู่ก็คือ x นะครับนะเพราะฉะนั้นเราอาจจะเขียน แถว แถวแรก หลักแรกนะครับเป็น เอา x นะครับแล้วคูณกับ ac นะครับนะหรือจริงๆแล้วถ้าเกิดเรามองสองสมการ สองสมการเนี่ยนะครับนะถ้าเรามอง มันเป็น coordinate สอง coordinate ที่เท่ากันนะครับมันก็เหมือนกับเวกเตอร์ ax นะครับบวกกับ by แล้วก็ cx บวกกับ dy นะครับเท่ากับเวกเตอร์ อัลฟาหนึ่ง อัลฟาสองนะครับนั่นก็คือ เราเปลี่ยนระบบสมการนะครับมาเป็นสมการของเวกเตอร์นะครับแต่ว่า ในเรื่องของ เวกเตอร์นะครับผลบวกของเวกเตอร์เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะ ที่ผมบอกไปแล้วนะครับในเรื่องของเวกเตอร์เราสามารถที่จะเอา ตัวเลขคูณเข้าไปในเวกเตอร์แล้วก็เอาเวกเตอร์มาบวกกันได้นะครับนะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวทางซ้ายมือเนี่ยนะครับมันก็คือเอา x ออกมานะครับแล้วก็คูณกับ เอ ซี นะแล้วก็บวกกับเอา y ออกมาแล้วคูณกับ บี ดี นะครับแต่ตัวนี้ก็จะเป็น เวกเตอร์สองตัวมาบวกกัน นะครับนะก็คือเป็นเอา x นะถ้ามองมอง x เป็นตัวเลขก็ได้นะครับนะ เอ ซี เหมือนกับทำพิชคณิตนะครับแล้วก็บวกกับ y นะครับคูณกับ บี ดี นะครับเพราะฉะนั้น ระบบสมการเชิงเส้นนะครับสามารถเขียนได้ในรูปของสมการของเวกเตอร์ คือ x คูณกับ เอ ซี นะครับ บวกกับ y คูณกับนะครับ บี ดี นะครับเท่ากับอัลฟาหนึ่งอัลฟาสองนะครับเพราะฉะนั้นมุมมองที่เราสามารถมองต่อไปได้ก็คือตอนนี้นะครับถ้าเกิดเรามอง x กับ y เป็นตัวแปร เอ ซี กับ บี นี่นั้นเป็นตัวเลขนะครับอัลฟาหนึ่งอัลฟาสองเป็นตัวเลขนะครับเพราะฉะนั้นสัมประสิทธิ์นะครับของระบบสมการนี้นะครับมันมีอยู่ในชุดของเวกเตอร์ตัวนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะพยายามที่จะเขียนมันในรูปของ ให้เป็นรูปอย่างง่าย นะครับทางนี้ที่ทำได้ก็คือเอา x กับ y แยกออกจากกันนะครับแล้วก็เอาเวกเตอร์ เอ ซี กับ บี ดี แยกออกจากกันแต่เนื่องจาก มันมีอยู่สองส่วนนะครับเป็นสัมประสิทธิ์ของ x กับสัมประสิทธิ์ของ y เพราะเราก็จับมารวมกันเป็น เป็นกลุ่มของตัวเลขนะครับเราก็จะเรียกมันว่า A B C D นะครับนะทีนี้ไอ้ตัวนี้เนี่ยนะครับกับ x กับ y นะครับเราก็เขียนนะให้มันแทนด้วยการคูณเมทริกซ์กับเวกเตอร์เป็น x y ในลักษณะนี้ นะครับอัลฟาหนึ่งกับอัลฟาสองนะครับนะเพราะฉะนั้น ขั้นแรกนะครับนะการนิยาม เอาเมทริกซ์มาคูณกับเวกเตอร์เนี่ยนะครับมันมีที่มามาจาก ระบบสมการเชิงเส้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเขียน นะครับระบบสมการเชิงเส้นในรูปของสมการของการเท่ากันของเวกเตอร์นะครับแต่ว่าซ้ายมือของเวกเตอร์เนี่ยนะครับมันเป็นเมทริกซ์นะครับคูณอยู่กับเวกเตอร์นะเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนในลักษณะนี้ นะครับก็คือเอา A B C D นะครับมาประกบกับ x y นะครับนะก็จะกลายเป็น ax บวก by นะครับก็คือตัวนี้แล้วก็ cx บวก dy นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้น ของการนิยามการคูณของเมทริกซ์กับเวกเตอร์นะครับนะพอเรามีนิยามนี้นะครับเป็น ตัวเริ่มต้นนะครับจะเห็นว่าตัวนี้ก็คือเป็นเมทริกซ์สัมประสิทธิ์ นะครับตัวนี้เป็นเมทริกซ์สัมประสิทธิ์ นะครับแล้วก็ x y ก็จะเป็นเวกเตอร์ของตัวแปร นะครับ เวกเตอร์ของตัวแปรตัวแปรที่เราต้องการที่จะหานะครับของตัวแปรที่เราไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นก็ แน่นอนนะครับก็ make sense นะครับก็สมเหตุสมผลที่เราจะจับทำการแยกนะครับแยกสัมประสิทธิ์กับตัว unknown ออกมานะครับแล้วก็เก็บเป็นข้อมูลไว้นะครับเป็น เมทริกซ์สัมประสิทธิ์นะครับนะก็เป็นสัมประสิทธิ์นะครับแล้วก็ ตัวแปรนะครับก็เป็นเวกเตอร์ นะครับแล้วก็การที่มาประกอบกันอย่างนี้นะครับเราก็เขียนเป็นการคูณก็ได้นะครับนั่นก็คือการคูณเมทริกซ์กับเวกเตอร์ ทีนี้ พอเราทำอย่างนี้ได้นะครับเวลาเราทำพีชคณิตเนี่ย เรามีเราสามารถที่จะดำเนินการ เปลี่ยนตัวแปรนะครับอย่างเช่นถ้าสมมติผมว่า ตัวแปร x y ของผมเนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็นตัวแปรอื่นดูซิจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น เราจะเขียนนะครับเราก็จะแทนนะครับเปลี่ยนตัวแปร เขียน x เป็นตัวแปรอีกสัก สามตัวก็ได้นะครับที่ไม่ใช่ x นะครับนะก็อาจจะเขียนเป็นการเปลี่ยนตัวแปรแบบเชิงเส้นนะครับก็คือเขียนเป็นรูปของ ผลรวมผลผลรวมเชิงเส้นนะครับของตัวแปรใหม่นะผมอาจจะเรียกมันก็ควรจะมีสัมประสิทธิ์ด้วยนะครับอาจจะเรียกเป็น a prime นะครับ x prime สมมติผมเปลี่ยน x เป็นสามตัวแปรใหม่นะครับ x นั้นขึ้นกับ สามตัวแปรใหม่นะครับ ก็เป็นบวก b prime y prime นะครับแล้วก็บวกกับ c prime z prime แล้วก็ y นะครับเปลี่ยนเป็นตัวแปรใหม่ก็สัมประสิทธิ์ใหม่ด้วยนะครับก็เขียนเป็น e prime x prime บวกกับ e prime y prime นะครับแล้วก็บวกกับ f prime z prime นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือการเปลี่ยนตัวแปรนะครับทีนี้การเปลี่ยนตัวแปรแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็ คล้ายๆกับว่าเราสามารถมองมันเป็น ระบบสมการอีกอันหนึ่งก็ได้ นะครับก็คือ x y นะครับอยู่ในรูปของ x prime y prime z prime x prime y prime z prime นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรายึดกับสัญลักษณ์การคูณแบบนี้นะครับมอง x prime y prime z prime เป็นตัวแปรใหม่นะครับแล้วก็ x y ก็คือเหมือนกับ alpha หนึ่ง alpha สองนะครับมันก็เขียนในรูปของ การคูณของเมทริกซ์กับเวกเตอร์ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันก็จะกลายเป็น เมทริกซ์ก็คือเป็น x y นะครับเท่ากับสัมประสิทธิ์มันกลายเป็นสามตัวแล้วนะครับเป็น a prime b prime c prime นะครับ e prime อันนี้ต้องเป็น d ก่อนนะครับขอโทษทีนะครับ a b c d นะครับ e f นะครับ ตัวนี้เป็น d prime นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ก็จะกลายเป็น d prime e prime นะครับแล้วก็ f prime นะครับมันก็สามารถเขียนในรูปของไอ้ตัวนี้กลายเป็น x prime y prime z prime เพราะตัวแปรมีสามตัวแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเราเก็บเก็บสมการนี้ไว้นะครับจากนั้นนะครับ เรามีสมการนี้อยู่นะครับนะเราก็จับยัดเลยนะครับก็คือเปลี่ยนตัวแปรเราก็คือเขียน x ในรูปนี้นะครับเป็นตัวแปรใหม่นะครับเพราะฉะนั้นระบบสมการเดิมนะครับแล้วก็ x ยัดเข้าไปนะที่อยู่รูปของตัวแปรใหม่ y ก็ยัดเข้าไปในรูปตัวแปรใหม่ x ยัดเข้าไปในรูปตัวแปรใหม่ y ก็ยัดเข้าไปในรูปของตัวแปรใหม่ นะครับ แล้ว ลองดูนะครับว่ามันจะอยู่ในรูปของอะไรนะครับเพราะฉะนั้น จาก จากเดิมนะครับที่เรามี สมการ ax บวก by เท่ากับอัลฟาหนึ่งนะครับแล้วก็ cx บวกกับ dy นะครับเท่ากับอัลฟาสองนะครับตอนนี้เราจะทำการเปลี่ยนตัวแปรนะก็คือ a เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยน x เปลี่ยน x เป็น a prime x prime บวก b prime y prime นะครับแล้วก็บวกกับ c prime z prime นะครับ นะแล้วก็ บวกกับนะครับ b นะครับก็แทน y ด้วยนะครับบวกกับ b นะครับแทน y ด้วยเหมือนเดิมนะครับ a prime x prime บวก b prime y prime แล้วก็บวก c prime z prime นะครับอันนี้ก็จะเท่ากับ alpha หนึ่ง นะครับแล้วก็สมการที่สองนะครับ c นะครับแล้วก็แทน x ด้วย a prime x prime บวกกับ b prime y prime บวกกับ c prime z prime นะครับแล้วก็ บวกกับ d นะครับคูณกับ a prime x prime บวกกับ b prime y prime บวกกับ c prime z prime นะครับเท่ากับ alpha สอง นะครับฉะนั้นเราก็สามารถที่จะจัดรูป ทำให้เป็นรูปอย่างง่ายนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอา x prime ตัวนี้มีสัมประสิทธิ์ x prime อ่ะขออภัยนะครับมีตัวร่วม x prime อยู่ สัมประสิทธิ์ข้างหน้าก็จะกลายเป็น a a prime นะครับแล้วก็บวกกับ b b prime นะครับนะเพราะฉะนั้นเราเขียนรวม จัดรูปนะครับก็กลายเป็น a a prime บวก b a prime นะครับคูณกับ x prime นะครับแล้วก็บวกกับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น a b prime อันนี้ของ y prime สัมประสิทธิ์ของ y prime นะครับแล้วก็บวกกับ b b prime นะครับแล้วก็ y prime นะครับแล้วก็บวกกับของของสัมประสิทธิ์ของ z prime ก็จะกลายเป็น A C prime บวกกับ B C prime นะครับอันนี้ก็คูณกับ z prime นะครับเท่ากับ alpha หนึ่ง สมการที่สองก็เหมือนกันนะครับสัมประสิทธิ์ของ x prime ก็จะกลายเป็น C A prime บวกกับ D A prime นะครับแล้วก็ x prime แล้วก็บวกกับ C B prime นะครับบวกกับ D B prime นะครับแล้วก็ y prime แล้วก็บวกกับ C C prime นะครับบวกกับ D C prime นะครับแล้วก็ z prime เท่ากับ alpha สอง นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ได้ ระบบสมการมาอีกชุดหนึ่งนะครับหลังจากการเปลี่ยนตัวแปรเชิงเส้น นะครับ จาก x ให้อยู่ในรูปของผลรวมเชิงเส้นของ x prime y prime z prime นะครับนะ y อยู่ในรูปของ ผลรวมเชิงเส้นของ x prime y prime z prime ก็เป็นระบบสมการเชิงเส้นใหม่ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถเขียนในรูปของ matrix คูณกับเวกเตอร์ได้นะครับซึ่งก็จะกลายเป็น เอาเมทริกซ์สัมประสิทธิ์มาเขียนนะครับ ก็คือ A A prime บวกกับนะครับ B A prime นะครับ A B prime บวกกับนะครับ B B prime นะครับ แล้วก็ A C prime บวกกับ B C prime นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น C A prime บวกกับ D A prime นะครับ แล้วก็ C B prime บวกกับนะครับ D B prime แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ C C prime บวกกับ D C prime C C prime บวกกับ D C prime เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้นะครับ อันนี้ก็คือเมทริกซ์สัมประสิทธิ์ของระบบสมการนี้นะครับ แล้วก็คูณกับ x prime y prime เวกเตอร์ x ของตัวแปรนะครับ อันนี้ก็จะเท่ากับอัลฟาหนึ่งอัลฟาสองนะครับนะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสมการที่เราได้หลังจากการที่เราเปลี่ยนตัวแปรนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูนะครับ สมการเมทริกซ์ที่เราเขียนไว้นะครับ ก็คือสมการนี้อาจจะเป็นสมการเรียกว่าสมการที่สองก็ได้ สมการนี้เรียกว่าสมการที่หนึ่งเพราะฉะนั้นผมตั้งต้นด้วยสมการที่หนึ่งนะครับ ก็คือก่อนหน้านั้นก็คือเรามีอัลฟาหนึ่งอัลฟาสองนะครับคูณเท่ากับนะครับเท่ากับ A B C D อันนี้คือระบบสมการแรกนะครับเมทริกซ์สัมประสิทธิ์คูณกับ x y อันนี้ก็คือตัวแปร unknown ชุดแรก ทีนี้เราเปลี่ยนตัวแปร unknown นะครับให้เป็นผลรวมเชิงเส้นของตัวแปรใหม่อีกสามตัวนะครับ ซึ่งก็คือเราเปลี่ยน x y ก็คือเราใช้สมการที่สองนะครับ เขียน x y ในรูปของเมทริกซ์การคูณนะครับคูณกับตัวแปรใหม่ชุดตัวแปรใหม่ x prime y prime z prime นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นคูณกับนะผมใช้วงเล็บใหญ่นะสมการใหม่นะครับ ก็จะกลายเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือแทน x y ด้วย a prime นะครับ b prime นะครับ c prime d prime e prime แล้วก็ f prime นะครับ แล้วก็คูณกับ x prime y prime แล้วก็ z prime นะครับนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสองสมการนี้มันคือสมสมการเดียวกันนะครับจากการที่แทนด้วยสมการที่สองกับสมการที่หนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการถ้าเกิดเราดูการทำพีชคณิตนะครับ ตัวนี้เป็นการคูณเอาเมทริกซ์คูณกับเวกเตอร์ที่เรานิยามไปแล้วนะครับโอเคแต่นี้เสร็จแล้วการที่ใส่แบบนี้ก็คือจริงๆแล้วตัวนี้มันคูณเสร็จมันกลายเป็นเวกเตอร์นะครับก็ยัง make sense อยู่เอาเมทริกซ์มาคูณกับเวกเตอร์ถูกไหมครับแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการการเปลี่ยนกลุ่มนะครับเราต้องการสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการการเปลี่ยนกลุ่มนะครับก็คือต้องการ นะครับเปลี่ยนกลุ่มได้ <coughs> ก็คือ associative law นะครับสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มเนี่ยมันเราก็จะเอาวงเล็บนะครับก็คือเอา A B C D นะครับมาคูณกับ A prime B prime C prime D prime E prime แล้วก็ F prime คูณกับสองตัวสองตัวนี้คูณกันก่อนแล้วค่อยคูณกับ x prime y prime z prime นะครับก็หมายความว่า <coughs> เราอยากให้การคูณของเมทริกซ์กับเวกเตอร์เนี่ยมันเปลี่ยนกลุ่มได้นะครับนะสามตัวนี้นะครับเปลี่ยนกลุ่มมาเป็นตัวนี้นะเพราะฉะนั้นเราก็เลยบังคับให้มันต้องเท่ากับตัวนี้เห็นไหมครับนะเพราะฉะนั้นตัวนี้มันเกิดการเอาเมทริกซ์มาคูณเมทริกซ์ละนะซึ่งเรายังไม่ได้นิยามนะครับแต่ว่ามันก็ suggest ผ่านนะครับกระบวนการนี้นะโดยการที่จับยัดทำพีชคณิตส่วนนี้ในการเปลี่ยนตัวแปรนะครับปรากฏว่าค่าที่ได้มานะครับสมการหลังจากเปลี่ยนตัวแปรเขียนในรูปของสมการเมทริกซ์คูณกับเวกเตอร์นะครับได้แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งตรงนี้นะครับมันก็คือตำแหน่งตรงนี้ถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการให้มันเปลี่ยนกลุ่มได้นะครับตำแหน่งนี้ต้องกับตำแหน่งนี้ต้องเป็นตัวเดียวกันนั่นก็คืออะไรครับนั่นก็คือเราเป็นการนิยามการคูณของเมทริกซ์ก้อนนี้กับก้อนนี้นะครับนะซึ่งเห็นว่าถ้าเกิดเราดูอันนี้มันขนาดสองคูณสองนะครับอันนี้ขนาดเป็นสองคูณสามนะครับซึ่งจะเห็นว่าตอนที่เราเปลี่ยนตัวแปรเนี่ยนะครับเราเปลี่ยน x เปลี่ยน y นะครับนะเป็นตัวแปรชุดอื่นนะแต่ว่า x กับ y ยังต้องเหมือนเดิมนะครับแต่ x กับ y เนี่ยก็คือจำนวนตัวแปรซึ่งจำนวนตัวแปรก็คือมีกี่ตัวนะครับมันก็คือมีกี่ตัวก็คือจำนวนหลักนั่นเองนะครับนะเพราะจำนวนหลักนะเปลี่ยนกลายเป็นนะเขียน x ในรูปของตัวแปรอื่นนะครับตัวแปรอื่น x y z เปลี่ยนในกรณีเป็น x prime y prime แล้วก็ z prime นะครับเปลี่ยนเป็นตัวแปรเป็นเป็นตัวแปรอื่นนะครับที่ตัวแปรอื่นก็คือเปลี่ยนนะครับนะเป็นตัวแปรอื่นก็กี่ตัวแปรก็ได้นะครับที่เราต้องการแต่ว่าจำนวนชุดของสมการนั้นยังเป็นชุดเดิมอยู่จำนวนยังชุดยังยังเท่าเดิมนะครับอย่างเช่นตัวนี้มีสองสมการนะครับนะก็ยังได้สองสมการเพราะฉะนั้นสองสมการก็คือจะกลายเป็นจำนวนแถวนะครับของ matrix equation ใหม่นะครับเพราะฉะนั้นตอนเรานิยามเมทริกซ์การคูณนะครับเห็นไหมครับตัวนี้เป็นสองคูณสองอันนี้เป็นสองคูณสามนะครับก็เลยสองกับสองก็เลยต้องเหมือนกันนะครับก็เลยจำนวนหลักนะครับต้องเท่ากับจำนวนแถวก็คือมีตัวเชื่อมมันถึงจะคูณกันได้นะครับแล้วก็การคูณนะครับก็ตามนี้เลยก็คือเอาแถวไปประกบหลักเห็นไหมครับแล้วก็คือใช้เหมือนกับ dot product นะครับ A A prime นะครับบวกกับ B D prime นะครับ อันนี้ผมน่าจะเขียนผิดนะครับนะลอกมาผิดนะอันนี้ D A prime นะครับนะผมเขียนลอกมาผิดนะครับ อันนี้ต้องเป็น D A prime นะครับนะคือตำแหน่งนี้นะครับนะแล้วก็ A B prime บวก B B prime นะครับ ก็คือเอาตัวนี้ประกบกับตัวนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น A B prime แล้วก็ B E prime นะครับเอ่อรู้สึกว่าผมอาจจะลอกมาผิดอีกแล้วนะครับอ๋อผมผมเขียนผิดนะครับนะจริงๆแล้ว ขอโทษทีนะครับ ก็คือ y ต้องเป็นตัวนี้ อันนี้แทน y ผมไปดันแทนด้วย x นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องไอ้ตัวตัวตัวเลขตัวนี้ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ ตัวสัมประสิทธิ์ข้างหน้าขอโทษทีนะครับ ต้องเป็นนะครับ ตัวนี้ต้องเป็น d ต้องเป็น d prime นะครับ ต้องเป็น d prime แล้วก็ e บวกกับ e prime แล้วก็บวกกับ f prime นะครับ d prime บวกกับ e prime แล้วก็บวกกับ f prime นะครับ เพราะฉะนั้นเวลา <coughs> รวมร่างกันนะครับ ก็ผมก็รวมร่างผิดนะครับนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องแก้ด้วยนะครับ ขอโทษทีนะครับ จริงๆเราต้องแก้ตัวหลังหมดเลยนะครับ ต้องแก้ตัวหลังนะครับนะก็แก้ตัวหลังก็จะกลายเป็น <coughs> ตัวนี้ก็กลายเป็น B D prime นะครับ แล้วก็บวกกับ B E prime นะครับ แล้วก็บวกกับ B F prime นะครับ ตัวนี้ก็กลายเป็น C A prime บวกกับ D D prime นะครับ แล้วก็บวกกับอันนี้ C B prime บวกกับ D E prime นะครับ แล้วก็ C C prime บวกกับ D F prime นะครับ ขอโทษทีนะครับ ตัวนี้ต้องเปลี่ยนตัวหลังหมดเลยนะครับ ผมเมื่อสักครู่นี้แทนค่าผิด เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะต้องเปลี่ยน A A prime บวกกับ B D prime นะครับ A B prime บวกกับ B E prime นะครับ แล้วก็บวกกับ B F prime นะครับ ตัวนี้ก็บวกกับ D D prime อันนี้ก็บวกกับ D E prime นะครับ แล้วก็บวกกับ D F prime นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ลองเช็คดูนะครับ ก็คือเอาเอาแถวประกบกับหลักนะครับ ก็กลายเป็น A A prime นะครับ แล้วก็ B D prime ตรงแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ประกบกับตัวนี้นะครับ A B prime แล้วก็ B E prime นะครับ ซึ่งถ้าพวกเราเช็คนะครับ มันก็จะตรงกันนะครับ ตรงกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นที่มานะครับของการนิยามนะครับ การคูณเมทริกซ์ว่าทำไมต้องนิยามอย่างที่เขานิยามนะครับนะมุมมองจริงๆแล้วมีหลายมุมมองนะครับในการมองแต่ว่ามุมมองหนึ่งที่เราสามารถทำได้คือการแก้ระบบสมการนะครับ ก็คือการเปลี่ยนตัวแปรในระบบสมการเชิงเส้นนะครับ เปลี่ยนจากตัวแปรเดิมไปยังตัวแปรใหม่นะครับ แต่ขึ้นกันโดยเชิงเส้นนะครับ แล้วก็เป็นชุดตัวแปรใหม่นะครับ อาจจะเป็นตัวแปรใหม่กี่ตัวก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเกิดการนิยามการคูณเมทริกซ์ของ A ขนาด m คูณ n นะครับคูณกับ b ขนาด n คูณ k นิยามได้นั่นเอง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ เมทริกซ์ ตอนที่หนึ่ง พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ